มาแล้วครับแม่วันนี้ฐิสาเสร็จงานพอดีแล้วก็มา on air แล้วนะครับ channel ของเราเป็น channel ขมวดคลิปคลิปเด่นคลิปดังคลิปกระแส แล้วก็เป็นคลิปปัจจุบันทันด่วนนะครับ คลิปไหนเด้งขึ้น feed ขึ้นมาแน่นอนนะครับแม่เราพยายามจะขมวดให้เร็วที่สุด แล้วนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ฐิสาไลฟ์สดเมื่อกี้เองนะครับไม่ถึง 10 นาทีนะครับ ผมก็พยายามตัดคลิปสั้นๆ เพื่อมันนำเสนอให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram หรือว่า TikTok นะครับที่เป็นกระแสพยายามจะเรียบเรียงและขมวดมาให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้ก็มีข่าวดีก็แล้วกันนะครับ เป็นงานใช้คำว่าเป็นงานที่ไปถ่ายทำรายการของคุณเกื้อเนาะนะครับ คุณเกื้อเป็นใครครับ คุณเกื้อนะครับเป็นโปรดิวเซอร์เป็นพิธีกรนะครับของรายการเป็นต่อนะครับ ใครได้ดูนะครับเป็น คุณเกื้อเป็นต่อเนาะนะครับที่แสดงรับบทเป็นคุณวอกนะครับ หรือว่าไอ้วอกนะครับที่ทะลึ่งทะเลนนั่นแหละนะครับแหม ก็ไปเป็นพิธีกรนะครับ ก็เป็นพิธีกรเกี่ยวกับรู้ไหมใครโสดนะครับ ให้ทงให้ทายอะไรกันประมาณนี้นะครับ น้องก็ไปด้วยอาการก็ไม่สบายก็ตามหลักนั่นนะครับรู้กันอยู่ว่าน้องเป็นภูมิแพ้แล้วก็ช่วงนี้อากาศก็แปรปรวนเนาะนะครับ มาถึงก็น้ำมูกก็ไหลฟงไหลฟิตนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้มาส์กหน้าเสร็จงานมาใหม่ๆ หน้าก็ยังแต่งสดๆใหม่ๆนะครับ ก็มานั่งพูดคุยสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ใครที่ติดตามน้องฐิสาไปกดติดตาม ช่อง TikTok ได้นะครับ ไปกดหัวใจไปกดรูปคอมเมนต์นะครับ แฟนคลับจะได้พูดคุยกันแบบฉบับพิเศษนะครับ วันนี้ดูแล้วก็น้องก็อาการดีขึ้นกว่าเมื่อวาน เมื่อวานมาไลฟ์สดได้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ลงไลฟ์เพราะว่าเมื่อวานมาไลฟ์สดช่วงมาส์กหน้า แล้วก็เสียงไม่มีนะครับ เวลามานั่งเจอพูดคุย ตอนพี่คงพีเคนั่นครับ พูดคุยไม่ได้นะครับ เสียงแทบจะไม่มีฉะนั้นเมื่อวานเนี่ยกับวันนี้บริบทกันเลย เมื่อวานเสียงไม่มีวันนี้เสียงดีหน่อยนะครับ วันนี้ก็ไปต้มน้ำอุ่นน้ำร้อนแล้วก็มากินด้วย แล้วก็มานั่งพูดคุยกันด้วยนะครับ หลายคนก็เข้าไปพูดจาทักทายกันแน่นอนนะครับ เราก็จะไม่พลาดนะครับ เดี๋ยววันนี้เอาตรงๆนะครับ จุดประสงค์และเป้าหมายตรงๆของคลิปวันนี้ก็คือเรามานำเสนอให้เพื่อนๆพี่น้องๆบอกว่าน้องมาแล้วก็สองนะครับ ผมพยายามจะโฟกัสไปเนื้องาน ของน้อง on air เดือนหน้านะครับ เท่าที่ดูนะไม่ใช่ทำเดือนนี้เนาะนะครับ น่าจะเป็นประมาณสิงหานะครับ เพราะว่าคิวของรายการทีวีนะครับ มันมีคิวนะครับ ฉะนั้นคือถ่ายปุ๊บไม่ใช่ฉายปั๊บนะครับ น้องบอกว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอาจจะลืมไปแล้วก็เป็นไปได้ เพราะว่ามันถ่ายบันทึกเทปละทิ้งไว้นะครับ นาน ตามคิวตามนั้นเลยนะครับอ่ะยังไงเราก็ไม่ลืมนะครับแต่ที่แน่ๆช่องอมรินทร์นะครับก็มีหนึ่งรายการเนาะนะครับช่อง Workpoint นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกช่องหนึ่งนะผมจำไม่ได้ว่าเป็นช่องอะไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวค่อยไป มาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องอีกทีหนึ่งเนาะนะครับอ่ะยังไงก็ตามคอมเมนต์ที่เพื่อนๆพี่ๆน้องพูดคุยกับน้องมีอะไรยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยดีกว่านะครับว่าคอมเมนต์ที่คุยกับน้องมีอะไรยังไงกันบ้างคือตามภาษานะครับทักทายอ่ะไปดูกันเลย แม่ก็เป็นการทักทายนะครับมาถึงก็อันยองเลยนะครับแม่เป็นการทักทายแบบฉบับของเกาหลีนะครับอันยองมาทักทายส่งรูปหัวจงหัวใจนะครับทุกครั้งบริบทใครที่เล่น TikTok เป็นนะครับใจส้มเนี่ยสำคัญนะครับแม่ทำเอาคนอิจฉามาแล้วใจส้มนะครับเข้าไปก็กดใจส้มให้ด้วยนะครับส่วนมากก็เข้ามาทักทายบริบทรูปลักษณ์นะครับในการแต่งตัวก็อย่างที่บอกตอนนี้นะยังไม่ได้อาบยังไม่ได้นอนก็เป็นหน้า confirm หน้าแบบฉบับแบบ original ในการทำงานแล้วก็มาพบปะสังสรรค์นะครับส่งใจฟงใจฟ้านะครับเข้ามาสวัสดีณตอนนี้เท่าที่ดูเป็นผู้หญิงนะที่เข้ามาคุยโดยรวมโดยส่วนมากนะผู้ชายก็มีครับแต่น้อยนะครับก็มาเล่าสารทุกข์สุขดิบหลับสบายสบายดีไหมหายป่วยหายไข้ไหม เพราะว่าเมื่อคืนนะครับมาได้แป๊บเดียวแล้วก็ออกไปพงไปพักอะไรอย่างเงี้ยนะครับแหมก็เป็นอีกบริบทนะครับมาถามเรื่องรายการ นี่ข้อดีนะครับเวลา เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้าไปคุยในหน้าไมค์นะครับสามารถถามสารทุกข์สุขดิบถามในเนื้องานที่ไม่ใช่สาระสำคัญนะครับคือ เนี่ยอย่างที่สาบอกว่าอย่างงานที่ไปถ่ายนะครับไม่ได้ถ่ายไม่ถ่ายเสร็จวันนี้ไม่ใช่ได้ออนวันนี้ก็ไปออนเดือนหน้านะครับฐิสาก็มาตอบนะครับแล้วก็มาขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นห่วงแล้วก็คิดถึงนะครับเท่าที่คอมเมนต์นะครับอย่างเช่นบอกว่าหายไวๆนะคะดีขึ้นหรือยัง สวัสดีคงสวัสดีค่ะนะครับก็เป็นความห่วงใยเล็กๆน้อยๆเห็นโมเมนต์แบบนี้นะครับเห็นแล้วก็ยิ้มตามนะครับบางคนก็เข้ามาถามว่าอยากรู้รายการนะครับใครโสดแล้ว รายการใครโสดแบบนี้นะครับที่คุณเกื้อเป็นพิธีกรนะครับก็มาถามนะครับก็น้องก็บอกว่าสนุกดีเอาอย่างนี้ดีกว่ารายการไหนที่น้องบอกว่าสนุกนะครับหรือว่ารายการไหนที่น้องบอกว่าอย่าไปคาดหวังอะไรยังไงมากเป็นพิธีกรครั้งแรกนั้นครับถ้าฟังจากบริบทหรือว่าเนื้อหาโดยรวมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมบอกว่ารายการรู้ไหมใครโสดเนี่ยต้องสนุกแน่เพราะถ้าน้องบอกว่าอย่าคาดหวังอะไรเยอะแบบนี้อันนั้นคือ drop down บ้างนะครับความคาดหวังนะครับอย่างถ้าบอกว่าสนุกผมว่าสนุกนะครับอ่ะนะครับบริบทโดยรวมโดยทั่วไป อย่างที่บอกนะครับว่าก็เข้ามาถามนะครับ วันนี้เป็นอะไรยังไงนะครับ บางคนก็เข้ามาชมลุคในการแต่งตัววันนี้นะครับ นะครับ น้ำเสียงของน้องวันนี้นะครับ ดูดีขึ้นกว่าเมื่อวานนะครับ แน่นอนเมื่อวานเนี่ยเสียงแทบจะไม่มีเลยนะครับ ก็มีคนไปทักเรื่องกงเรื่องกิ๊บคือน้องชอบใส่กิ๊บนะครับ ถ้าจะใส่กิ๊บเนี่ยนู่นนะครับ อาบน้ำเสร็จแล้วก่อนเขาจะนอนติดกิ๊บแน่นอนนะครับ บางคนก็มาบอกว่ารอดูรายการรู้ไหมใครโสดนะครับ บางคนก็มาถามเรื่อง สัพเพเหระเรื่องน้องๆอะไรประมาณเนี้ยนะครับ บางคนก็มาทักนะครับ ว่าที่น้องไปถ่ายงานนะครับ ใส่ชุดแดงก็น่ารักดีนะครับ ดูดีน่ารักนะครับ ก็ชุดแดงผมยังไม่ได้ไปดูเนาะนะครับ คืออย่างนี้ครับน้องไม่ได้มีเฉพาะรายการ ถ่ายทำในสตูดิโออย่างเดียวนะครับ เป็นงานพรีเวดดิ้งก็มีนะครับ แต่งตัวนะครับ ก็ชุดสวยๆ งามๆ ตามหุ่นและสรีระนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าน้องการันตีมีคุณภาพนะครับ ในระดับพรีเมียมก็แล้วกันนะครับ มีงานเข้ามาแบบรัวๆนะครับอ่ะนะครับ ส่วนมากผมจะเอาคอมเมนต์ของเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆนะครับ ในเชิงบวกนะครับ เอาตรงๆนะครับ แฟนคลับของฐิสาเป็นแฟนคลับเชิงบวกนะครับ เชิงลบนี่แทบจะไม่มี ถ้าเชิงลบเนี่ยนะครับ น้องจะเบรกและจะห้ามนะครับ จะเบรกบ๊อบ stop เอาไว้ก่อนนะครับ คือกันไว้ก่อนนะครับแหมดูสิครับ แล้วน้องมีงานต่อไหมนี่นะครับ เนี่ยเวลาเรา จะไปดูนะครับ ใครอะไรยังไงแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ ว่าเขามีผลงานอะไรยังไงแต่ละครั้งแล้วก็เบื้องลึกเบื้องหลังนะครับ ดูจากแฟนคลับนี่แหละนะครับแม่เขาถามให้เราแล้วนะครับ เพียงแต่เรามานำเสนอนะครับ ฐิสาไปสนุกแน่นี่นะครับ <laughs> กูรูโสดซะด้วยสิกูรูก็หมายถึงฐิสาเนี่ยโสดซะด้วยสินะ วันนี้สวยเสียงเริ่มกลับมาแล้วนะครับ สังเกตดูดีๆ ถ้าเป็นแฟนคลับของน้องนะครับ ใจฟ้าใจฟ้าใจฟ้าไม่ใช่นายใจส้มนะ เป็นใจฟ้าเนี่ยนะครับ ที่น้อง ใช้อยู่เป็นโลโก้สนุกเป็นประจำนะครับ รายการวันนี้สนุกไหมคะนะครับอ๋อช่องวันลืมไปนี่เนี่ยจากเพื่อนๆพี่ๆเดี๋ยวช่องวันก็คงติดต่อให้มาแสดงละครอีกแน่ค่ะอ๋อ <laughs> และสุดท้ายนะครับ น้องก็ต้องขอตัวและฝากไว้เรากับแพะอีกแล้วครับ ผมก็ไปทำธุระเรื่องสุขภาพนี่แหละนะครับอ่ะก็มาฝากกันนะครับ ยังไงก็ตอนนี้เข้าไปดูน้องได้นะครับ เวลาตอนนี้ก็ไม่ดึกอยู่นะครับ น้องก็อาจจะ on ประมาณสักชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ดูดีว่าอะไรยังไงนะครับ ถ้าสุขภาพไหวก็อาจจะไปต่อ แต่ถ้าไม่ไหวก็อาจจะ drop แล้วก็โน่นแล้วนะครับแหมเข้านอน <laughs> อ้าวรีบนะครับ กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เราพยายามจะขมวดคลิปนะครับ มาให้เร็วที่สุดภายใน 10 นาทีช่วงน้อง on เมื่อกี้นะครับ เพื่อมาแจ้งทราบว่าตอนนี้ฐิสา on แล้วนะครับ